กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะไปกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีนะคะก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของแผนการบริหารจัดการน้ำค่ะโดยมีการจัดการสามอย่างด้วยกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเพาะปลูกบริโภคและก็การรักษาระบบนิเวศค่ะ นายธนกิจนิ่มวิญญาผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีได้เปิดเผยนะคะว่าฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องบริเวณโครงการห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีขณะนี้เริ่มลดลงแล้วมีตกบ้างประปรายซึ่งระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงเก็บน้ำสูงสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมระดับน้ำอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหกสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้าเก้า นายธนกิจบอกด้วยนะคะว่าสำหรับการบริหารจัดการน้ำทางโครงการจะดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้กรณีที่ฝนเริ่มทิ้งช่วงในเวลาเดียวกันกับที่ข้าวนาปีตั้งท้องออกรวงและบางแห่งอยู่ระหว่างการเก็บเกี่ยวโครงการห้วยหลวงจะส่งน้ำเพื่อช่วยข้าวนาปีจำนวน สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อช่วยให้ต้นข้าวที่กำลังตั้งท้องออกรวงได้น้ำอย่างทั่วถึงได้เมล็ดดีมีน้ำหนักซึ่งคาดว่าจะช่วยพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีได้ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ไร่และจะเริ่มส่งน้ำให้ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ โดยคาดการณ์นะคะว่าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจะมีน้ำต้นทุนในอ่างประมาณ แปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจะต้องนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการจัดการน้ำชลประทานซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานว่าจะมีแนวทางในการใช้น้ำอย่างไรโดยกิจกรรมที่จำเป็นต้องใช้น้ำจำนวนดังกล่าวมี สาม กิจกรรมหลักก็คือการปลูกพืชฤดูแล้งจำนวน ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคาดว่าจะส่งได้ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่โดยจะเริ่มส่งให้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิจกรรมที่ สอง ก็คือการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและอุตสาหกรรมจำนวน ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเริ่มส่งให้แล้วและจะไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และกิจกรรมสุดท้ายนะคะคือการรักษาระบบนิเวศบริเวณหนองประจักษ์ในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีจำนวน สอง ล้านลูกบาศก์เมตร นายธนกิจยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าจากตัวเลขดังกล่าวจะเห็นได้ว่าจะยังมีน้ำเหลืออีกราว สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งณวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะสามารถบริหารจัดการน้ำในอ่างได้อย่างน้อย ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อใช้สำหรับการปลูกพืชฤดูแล้งแต่ทั้งนี้ต้องติดตามสภาพอากาศกันตลอดเวลาและทางโครงการห้วยหลวงจะรักษาระดับน้ำไว้ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดค่ะ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรีนะคะก็เร่งระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำปราณบุรีค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับกับปริมาณน้ำที่จะไหลลงมาเพิ่มนะคะแต่ก็ยืนยันค่ะว่าปริมาณที่ปล่อยออกไปนั้นนะคะก็จะไม่ส่งผลกระทบกับผู้ที่อยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำค่ะ นายอุรักษ์สุบรรณเสนีหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรีได้บอกนะคะว่าจากภาวะฝนที่ยังตกต่อเนื่องบริเวณเหนืออ่างเก็บน้ำปราณบุรีซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้ล่าสุดมีปริมาณน้ำ สามร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้า ของความจุอ่างมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่มีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ สี่สิบเอ็ด ของความจุอ่างและกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะยังคงมีฝนตกเหนืออ่างเก็บน้ำต่อไปอีก ทางศูนย์วิเคราะห์สถานการณ์น้ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรีจึงเร่งระบายน้ำออกจากอ่างในอัตรา เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับน้ำที่จะไหลลงอ่างเพิ่มเติมโดยยืนยันนะคะว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยริมฝั่งแม่น้ำปราณบุรีและพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดกลางในพื้นที่จำนวน เจ็ด อ่าง ขณะนี้มีปริมาณน้ำเต็มทุกแห่ง ซึ่งจะส่งผลดีต่อการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งปีหน้า หลังจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประสบภัยแล้งติดต่อกันถึง สี่ ปีค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะได้มีการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมค่ะกับงานเทศกาลของดีเมืองสุรินทร์ครั้งที่สองนะคะซึ่งงานนี้ก็มีผู้ประกอบการที่เตรียมจะมาจัดบูธกันมากมายทีเดียวค่ะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะคะเรียกว่ามากกว่าปีที่แล้วถึง หนึ่ง เท่าตัวเลยค่ะ ที่โรงแรมเพชรเกษมแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะนายพิภพดำทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นประธานเตรียมความพร้อมกับการจัดงานเทศกาลของดีเมืองสุรินทร์ครั้งที่สองตามโครงการพัฒนาชนบทด้วยการพัฒนาศักยภาพของชุมชนในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งปีนี้ได้รับความสนใจนะคะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รายซึ่งมากกว่าปีที่ผ่านมา หนึ่ง เท่าตัวจัดในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้านระยะเวลาในการจัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้ารวมจำนวน สาม เดือน ในการประชุมเตรียมการในครั้งนี้นะคะมีผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนระดับจังหวัดและอำเภอเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อย คนค่ะ นายกสินนวลโคกสูงพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์นะคะยังได้กล่าวถึงเรื่องของการจัดงานเทศกาลของดีเมืองสุรินทร์ครั้งที่สองว่ามีผู้ประกอบการสนใจกิจกรรมจำนวนมากกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งหมายถึงว่าสามารถค้นหาและนำเอาทรัพยากรซึ่งเป็นของดีของจังหวัดสุรินทร์มาเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รู้จักมากขึ้นมีการต่อยอดและบูรณาการกิจกรรมทุกภาคส่วนและจะเห็นได้จากการเข้าร่วมเป็นผู้สนับสนุนลงโฆษณาในโบชัวหรือสปอนเซอร์ในปีนี้จำนวน สี่สิบแปด รายเป็นเงิน หนึ่งแส แปดพันแปดร้อย บาท โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การใจกล้า มหาวิทยาลัย เอ พี ยู และจากผู้ประกอบการ ซึ่งในปีนี้นะคะได้มีการจ่ายค่าพิมพ์โบชัวจำนวน สองหมื่น เล่ม รวมเป็นเงิน หกแสน บาท อย่างไรก็ตามนะคะ เทศกาลของดีเมืองสุรินทร์ครั้งที่สอง โปรแกรมในปีนี้มีความแปลกใหม่น่าสนใจค่ะ ทั้งศิลปะนะคะ ดนตรี สินค้า ผลิตภัณฑ์ และก็แหล่งท่องเที่ยว สถานที่สำคัญสำคัญ และกิจกรรมนี้นะคะ จะจัดขึ้นในช่วงงานช้าง และงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วยค่ะ สหกรณ์จังหวัดสระแก้วนะคะ ได้มีการมอบเงินชดเชยดอกเบี้ยค่ะ ให้ในโครงการพักหนี้เกษตรกรรายย่อย และผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ ที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรเมืองสระแก้วจำกัด อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนะคะ นายชูศักดิ์ตรีสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้เป็นประธานมอบเงินชดเชย ดอกเบี้ยตามโครงการพักหนี้เกษตรกรรายย่อย และประชาชนผู้มีรายได้น้อย ที่มีหนี้คงค้างต่ำกว่า ห้าแสน บาท ผ่านทางสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โครงการพักหนี้เกษตรกรและประชาชนผู้มีรายได้น้อย มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบรรเทาภาระหนี้สินของเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย และมีปัญหาในการส่งชำระหนี้ ทั้งสถานะปกติและหนี้ค้างชำระ และเป็นการพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิก ให้สามารถส่งชำระหนี้แก่สหกรณ์ นายสานิตแสวานี สหกรณ์จังหวัดสระแก้วยังได้บอกด้วยนะคะว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เห็นชอบโครงการพักหนี้เกษตรกรรายย่อย ในกรอบวงเงินงบประมาณสำหรับดำเนินการตามโครงการ ระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ห้าสิบแปด ระยะเวลา สาม ปี รวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งทางจังหวัดสระแก้วมีจำนวนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวน สิบเก้า แห่ง เป็นสหกรณ์จำนวน สิบห้า แห่ง และกลุ่มเกษตรกรจำนวน สี่ แห่ง รวมจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยสิบหก ราย มูลหนี้ทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่ร้อยสิบ บาทและกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อดำเนินการชดเชยดอกเบี้ยให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ และมีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ทำการขอเบิกเงินชดเชยดอกเบี้ยในงวดนี้จำนวน สิบหก แห่ง สมาชิกจำนวน สามพันหกร้อยเก้า ราย คิดดอกเบี้ยที่จะทำการชดเชยเป็นจำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท โดยผ่านสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มอบให้แก่ผู้แทนสถาบันเกษตรกรต่อไปค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ลงพื้นที่ป่าคลอกค่ะ หลังจากที่ชาวบ้านได้มีการยื่นเรื่องถึงผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะว่าได้รับความเดือดร้อนจากการถูกปิดทางเข้าออกท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้านค่ะ นายสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายประเจียดอักษรธรรมกุลหัวหน้าสำนักงานจังหวัดภูเก็ตนายประพันธ์ขันพระแสงหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมนายสมานบำรุงพาผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านป่าคลอกหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านในพื้นที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาการปิดทางเข้าออกท่าเทียบเรือประมงชาวบ้าน ทางนี้กรณีที่ทางตัวแทนชาวบ้านได้มายื่นหนังสือร้องเรียนแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกรณีได้มีการรังวัดที่ดินทำโฉนดทับที่สาธารณประโยชน์ปิดเส้นทางเข้าออกท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้านโดยนายทุนจากบริษัทแห่งหนึ่งทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนในการเดินทางไปประกอบอาชีพทำการประมงซึ่งที่ดินดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าชายเลนมาตั้งแต่เดิมต่อมาได้มีเจ้าหน้าที่ที่ดินอำเภอถลางเข้าไปทำการรังวัดที่ดินโดยทางเจ้าหน้าที่ที่ดินได้อ้างกับชาวบ้านว่าทางบริษัทดังกล่าวได้ยื่นขอรังวัดที่ดินเพื่อรวมโฉนดที่ดินและจะออกโฉนดที่ดินเป็นแปลงเดียวและนำไปขายให้กับบุคคลอื่น นายสมานบำรุงพาผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านป่าคลอกแกนนำชาวบ้านได้ยื่นข้อเสนอให้กับผู้ประกอบการว่าต้องอนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาใช้พื้นที่ในการประกอบอาชีพประมงได้ตามเดิมและต้องรื้อป้ายห้ามบุคคลภายนอกห้ามเข้าในพื้นที่ที่ติดกับประตูทางเข้าออกบริเวณท่าเรือดังกล่าวและให้ตรวจสอบเอกสารสิทธิที่ดินว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และให้ตรวจสอบให้ครอบคลุมในทุกๆเรื่อง นายสมเกียรติรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยังบอกด้วยนะคะว่าในวันนี้ได้มีข้อตกลงเบื้องต้นกับตัวแทนบริษัทและประชาชนคือเจ้าของที่เป็นผู้ประกอบการต้องรื้อป้ายห้ามบุคคลภายนอกและประตูเหล็กออกเพื่อเปิดเส้นทางให้ชาวบ้านเข้าใช้พื้นที่ดังกล่าวในการประกอบอาชีพประมงได้ตามเดิม ต้องให้หน่วยงานหรือว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการครอบครองเอกสารสิทธิ์ของพื้นที่ที่มีปัญหาตั้งคณะกรรมการสอบสวนกระบวนการออกเอกสารสิทธิ์ว่าเป็นโฉนดหรือนสสามและในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายและให้ทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตรวจสอบในทุกๆเรื่องเพื่อนำข้อเท็จจริงมาดำเนินการแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไปค่ะ กลุ่มผู้ประกอบการค้าตลาดชายแดนช่องจอมนะคะก็ได้มีการเจรจาค่ะกับทางด้านของนายด่านศุลกากรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนั่นเองซึ่งก็ได้ข้อสรุปนะคะว่าจะมีการผ่อนผันการจัดเก็บภาษีให้กับกลุ่มผู้ประกอบการออกไปอีกสามสิบวันค่ะ ที่ด่านศุลกากรช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กลุ่มผู้ประกอบการค้าชายแดนที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมได้ส่งตัวแทนเพื่อเจรจาหาข้อสรุปในการดำเนินการแก้ไขปัญหาหลังมีการก่อม็อบประท้วงด่านศุลกากรช่องจอมไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาโดยตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยและชาวกัมพูชาตลาดการค้าชายแดนช่องจอมได้เดินทางเข้าร่วมเจรจากับนายเรวัตเอี่ยมวสันต์นายด่านศุลกากรช่องจอมพร้อมด้วยนายพัฒนาชื่นยงผู้จัดการตลาดการค้าชายแดนช่องจอมและตัวแทนผู้ประกอบการค้าชายแดนช่องจอมเข้าร่วมหารือเพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน หลังประชุมนะคะนายเรวัตเอี่ยมวสันต์นายด่านศุลกากรช่องจอมได้บอกค่ะว่ากรมศุลกากรมีนโยบายในการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีจึงได้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการค้าในตลาดชายแดนช่องจอมสินค้าที่นำเข้าประเทศไทยตามบริเวณชายแดนหรือด่านถาวรต่างๆไม่ว่าจะเป็นด่านถาวรชั่วคราวหรือจุดผ่อนปรนทางการค้าถ้าสินค้ามีมูลค่าไม่เกิน สองหมื่น บาทเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรสามารถออกอากรบัตรระวางได้โดยที่ไม่ต้องทำใบประทวนสินค้าแต่กรณีที่สินค้ามีมูลค่าราคาเกินกว่า สองหมื่น บาทต้องทำใบประทวนสินค้าและชำระค่าภาษีอากรอาจเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการอธิบายให้ผู้ประกอบการเข้าใจอยู่ว่าหลักเกณฑ์เป็นเช่นนี้ปรากฏว่าในช่วงนี้ยังใหม่อยู่ผู้ประกอบการบางรายอาจจะยังไม่เข้าใจด่านศุลกากรช่องจอมจึงขอเวลาในการทำความเข้าใจถึงหลักเกณฑ์ดังกล่าวประมาณ สามสิบ วันซึ่งทางด่านศุลกากรนะคะมีนโยบายในการจัดเก็บภาษีให้ได้มากขึ้นและให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการซึ่งวันนี้ก็ได้มีการทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการทั้งหมดแล้วและก็จะใช้ช่วงเวลานี้นะคะในการทำความเข้าใจร่วมกันค่ะ เจ้าหน้าที่อคสโคราชนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังเก็บข้าวค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมร่วมสัปดาห์ทีเดียวนะคะแล้วก็พบว่ามีข้าวสารมากถึง สองหมื่นเก้าพัน กระสอบที่เน่าเสียค่ะ เจ้าหน้าที่โกดังเก็บข้าวแสงอยุธยาเลขที่ สองห้าเก้าทับหนึ่ง หมู่ สิบสอง ถนนราชสีมาโชคชัย ตำบลโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ต่างก็เร่งทำความสะอาดภายในโกดังเก็บข้าวสารกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กระสอบ ภายหลังจากที่ถูกน้ำท่วมขังสูงกว่า สอง เมตร เป็นระยะเวลาเกือบ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งกำลังส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ซึ่งโกดังเก็บข้าวแสงอยุธยาแห่งนี้เป็นโกดังเก็บข้าวสารในโครงการรับจำนำข้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบหก ของรัฐบาลจำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กระสอบ และถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก นายพศริตดีเย็นเจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าจังหวัดนครราชสีมาได้บอกนะคะว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาพบว่ามีข้าวสารได้รับความเสียหายสิ้นเชิงกว่า สองหมื่นเก้าพัน กระสอบมูลค่าความเสียหายกว่า สามสิบ ล้านบาทซึ่งในส่วนนี้บริษัททิพยประกันภัยที่ทางองค์การคลังสินค้าทำประกันไว้ก็ยืนยันแล้วว่าพร้อมที่จะจ่ายเงินชดเชยให้ทั้งหมด ส่วนอีกกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน กระสอบยังไม่ได้รับความเสียหายซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างทำความสะอาดให้พื้นที่แห้งและเตรียมตาชั่งเพื่อเดินไฟตามปกติอย่างไรก็ตามนะคะยืนยันว่าข้าวทั้งหมดพร้อมที่จะสั่งจ่ายไปยังต่างประเทศซึ่งขณะนี้มีใบสั่งจ่ายจากกรมการค้าต่างประเทศมาแล้วกว่า หกหมื่น กระสอบค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นข่าวกันต่อค่ะ